ลิเวอร์พูลยังไม่ต่อสัญญา 3 สตาร์ดังของทีมเทรนต์อาร์โนลด์ เวอร์จิล ฟานไดค์ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์และประเด็นดราม่าที่ว่านะครับไม่ควรโทษทีมงานชุดใหม่สิเพราะทีมงานชุดเก่านั้นโยนขี้มาให้มันควรเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่านะครับถ้าในแง่มุมมองของผมนั้นผมบอกเลยแหละครับว่าแบบนั้นไม่ได้นะมันก็ควรจะโทษทีมงานชุดนี้ด้วยว่าปล่อยอะไรมาแบบนี้ได้ยังไงสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง โอเวอร์ฟุตบอล และสวัสดีนะครับแฟนคลับผู้รักฟุตบอลทั้งหลายเลยนะครับก็แน่นอนแหละครับว่าด้วยสถานการณ์ในตอนนี้ของลิเวอร์พูลนะครับเหนือสิ่งอื่นใดนะครับเรื่องการซื้อขายนักเตะแล้วสิ่งหนึ่งนะครับที่กำลังเป็นปัญหาของลิเวอร์พูลและเกิดเสียงนะครับวิพากษ์วิจารณ์มากมายเลยนะครับเกี่ยวกับบอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลเรื่องการต่อสัญญานะครับ3สตาร์นะครับนักเตะของลิเวอร์พูลไม่ว่าจะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เวอร์จิลฟานไดค์หรือแม้กระทั่งโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับพวกเขาทั้ง3คนนี้กำลังจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลแล้วหลังจบฤดูกาลนี้นะครับแต่ด้วยสถานการณ์ในตอนนี้นะครับจากบทสัมภาษณ์ของนักเตะเองหรือแม้อะไรก็แล้วแต่นั้นดูเหมือนว่านะครับฝั่งบอร์ดบริหารนะครับสตาฟของลิเวอร์พูลนั้นยังไม่ได้ยื่นนะครับสัญญาให้กับพวกเขาเลยนะครับจึงทำให้ในตอนนี้นะครับผมบอกเลยแหละครับว่าเป็นสถานการณ์ที่มันยากลำบากแน่นอนเพราะบางคนอาจจะมองว่านะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเสีย3คนนี้ไปเนี่ยมันจะเป็นการสูญเสียเพียงแค่สตาร์ดังของทีมเท่านั้นแต่ผมบอกเลยว่ามันจะเป็นผลกระทบครั้งใหญ่เลยล่ะนะครับหากมีการสูญเสียครั้งนี้แล้วก็จะมีบางกระแสละกันนะครับที่บอกว่าเนี่ยจะไปโทษทีมงานชุดนี้ได้ยังไงเพราะเขานั้นนะครับก็คือเพิ่งมาทำงานให้กับลิเวอร์พูลเพราะว่าเป็นชุดที่โละมานะครับแล้วก็เพิ่งทำงานใหม่นะครับในซีซั่นนี้แต่เอาจริงแล้วนะครับถ้าให้ผมพูดแบบตรงๆเลยนะครับว่าจะบอกว่าไม่โทษทีมงานชุดนี้ก็ไม่ได้นะมันต้องโทษนั่นแหละครับเพราะอย่างน้อยๆนะครับพวกเขานั้นถูกจ้างมาเพื่องานพวกนี้เท่านั้นนะครับก่อนอื่นเลยเราต้องไปพูดเกี่ยวกับเรื่องสัญญาก่อนเนาะอย่างแรกเลยนะครับหากนับสัญญาในปัจจุบันนี้เทรนต์อาร์โนก็คือจะหมดนะครับสิ้นฤดูกาลนี้โดยปัจจุบันนี้รับอยู่ที่ 180,000 ปอนด์นะครับส่วนอีกคนนะครับเวอร์จิลฟานไดค์นั้นจะรับอยู่ที่นะครับ 225,000 ปอนด์แล้วก็โมฮัมเหม็ดซาลาห์จะรับอยู่ที่ 350,000 ปอนด์ด้วยสถานการณ์ในตอนนี้นะครับทั้ง3คนนะครับจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดละกันนะครับอย่างเวอร์จิลฟานไดค์ก็บอกเองเลยแหละครับว่าในตอนนี้นะครับเขานั้นยังไม่ได้นะครับข้อตกลงใดๆทั้งสิ้นเลยก็คือทางบอร์ดบริหารยังไม่ได้ยื่นสัญญาใดๆทั้งสิ้นให้กับเขาเลยนะครับจนถึงวันนี้นะครับส่วนทางเทรนต์อาร์โนนั้นเขาก็มีความตั้งใจแหละครับว่าขอให้สโมสรนั้นเนี่ยก็คือจะไม่มีการพูดเกี่ยวกับอนาคตของเขาต่อสาธารณชนเพื่อแสดงความเคารพนะครับต่อสโมสรที่เขารักตั้งแต่วัยเด็กนะครับส่วนโมซาล่านั้นนะครับก็อย่างที่เรารู้นั่นแหละครับว่าปีนี้อยู่แน่นอนแต่เรื่องการต่อสัญญานั้นยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันเลยนะครับจนถึงช่วงปัจจุบันนี้ก่อนอื่นเลยตอนนี้มันก็มีดราม่าหลายประเด็นเลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับบางคนไปตีความหมายว่าลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ต้องการนะครับต่อสัญญานะครับนักเตะทั้ง3คนเพื่อต้องการลดนะครับภาระค่าเหนื่อยของตนเองซึ่งถามผมนะโอเคแหละถ้าลิเวอร์พูลนั้นจะไม่ต่อสัญญาเนี่ยอาจจะไม่มีการต่อสัญญาสัก1หรือ2คนคืออย่างน้อยๆมันต้องมีการต่อแน่นอน1คนนะครับคือถ้าลิเวอร์พูลนั้นเลือกที่จะไม่ต่อสัญญาใครเลยทั้ง3คนผมบอกเลยแหละครับว่ามันเป็นผลกระทบนะครับมากกว่าการลดภาระค่าเหนื่อยเลยด้วยซ้ำนะเพราะนะครับอย่าลืมว่าทั้ง3คนนี้เป็นสตาร์ของทีมนะโอเคแหละคุณอาจจะบอกว่าลดค่าเหนื่อยได้ก็จริงนะครับค่าเหนื่อยจะหายไปเยอะเลยนะครับเพราะทั้ง3คนค่าเหนื่อยก็ถือว่าสูงแต่มันมีผลกระทบเรื่องอื่นอย่าลืมว่ามันมีรายได้จากส่วนอื่นนะเช่นการขายเสื้อ เมื่อ 3 คนที่เป็น 3 สตาร์ของทีมเนี่ยไม่อยู่นะครับโอ้โหยอดขายเสื้อนั้นมันลดลงอย่างแน่นอน อย่างที่2นะครับเรื่องสปอนเซอร์นะครับมันจะมีสปอนเซอร์มากมายเลยนะครับที่จะเข้ามาในสโมสร ซึ่งถ้ามีนักเตะแบบเนี้ยเช่น มีนักเตะอย่างซาร่าอยู่ก็สามารถนะครับมีสปอนเซอร์นะครับฝั่งแอฟริกาเนี่ยมาได้อย่างบึมๆเลย มีฟานไดอยู่ด้วยความเป็นมาดกัปตันความภูมิฐานของเขาก็จะทำให้นะครับก็จะมีสปอนเซอร์เข้ามาอีกในแง่หนึ่งนะครับหรือเทนอาโนด้วยความเป็นเด็กของสโมสรคือทั้ง 3 คนเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นคนนะครับที่ดึงดูดและกันในการได้นะครับสปอนเซอร์เข้ามาในทีมนะครับซึ่งเนี่ยแหละผมบอกว่ามันมีความเสียหายนะครับมากกว่าการเรื่องการไม่ต่อสัญญา คือไม่ต่อสัญญาคุณอาจจะลดภาระค่าเหนื่อยตรงนั้นไปแต่นะครับเรื่องสปอนเซอร์เข้ามานั้นก็จะน้อยลง เท่ากับว่าเสียเงินก้อนใหญ่จำนวนนี้ด้วยนะครับแล้วก็ต่างๆมากมายเลยนะครับเรื่องแรงบันดาลใจหรือแม้กระทั่งนะครับแกนหลักของทีม การที่ทีมทีมนึงนั้นเสียแกนหลักของทีมถึง 3 คนนะครับมันเป็นอะไรที่มันเสียหาย นี่ไม่นับรวมนะครับที่ทีมนั้นต้องเสียทั้งกัปตัน แล้วก็รองกัปตันของทีมพร้อม ๆ กันอีกนะครับและผู้นำของทีมนั้นเนี่ยก็หายไปในคราวเดียวกัน มันเป็นผลกระทบที่มันมากมายเลยด้วยซ้ำนะครับและผมเชื่อว่าฝั่งบอร์ดบริหารนั้นก็รู้ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่ามันเป็นผลกระทบแน่นอนนะครับแค่เรามองยังรู้เลยแล้วทำไมเขาจะไม่รู้นะครับแต่ทำไมการลิเวอร์พูลนั้นด้วยระยะเวลาจนถึงตอนนี้ถึงไม่ยื่นสัญญาในการเซ็นสัญญานะครับของทั้ง 3 คนนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองดีๆเนี่ยฟานไดเนี่ยก็แอบใบ้มาแล้วนะครับว่าเขานั้นอยากจะต่อสัญญานะครับเพียงแค่คุณนั้นยื่นสัญญาไป ผมว่ามันก็จบแล้ว และมันคือมีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับมันก็เป็นประเด็นดราม่าเนี่ยแหละคือมีคนส่งมานะครับก็คือบางที่ละกันผมไม่พูดที่ไหนละกัน ก็คือจะบอก feel แบบว่านะครับจะไปโทษทีมงานที่นี่ได้ยังไง ก็คือทีมงานชุดนี้เนี่ยก็คือเพิ่งมาใช่ไหมของลิเวอร์พูลจะไปโทษเนี่ยมันก็ดูไม่แฟร์นะครับกับทีมงานสักเท่าไหร่นะครับซึ่งถ้าผมมองในมุมมองของผมนะ ผมว่าแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะอย่างแรกเลยนะครับจะมาบอกว่าทีมงานชุดเก่านั้น ก็คือโยนขี้ให้กับทีมงานชุดนี้ แล้วเราจะไปโทษทีมงานชุดนี้ได้ยังไงว่าเขานั้นนะครับไม่สามารถต่อสัญญานะครับทั้ง 3 คนได้ และผมเนี่ยถ้ามองในมุมผมเป็นผู้บริหารเป็นเจ้านายนะ และผมจะจ้างไอ้พวกนี้มาทำเบือกอะไรนะครับคือผมจ้างมาด้วยเงินจำนวนนี้ คือภารกิจหลักๆนะครับในการจ้างไม่ใช่แบบว่าเอ้ยจ้างมาแล้วเดี๋ยวมาทำนะ มันจะต้องมีนะครับรายละเอียดนะครับบริษัทใหญ่ขนาดนี้ว่าสิ่งที่คุณจะทำเนี่ยในปีนี้ต้องมีอะไรบ้างมันมี plan year อยู่แล้วนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับการจ้างมาด้วยเงินจำนวนนี้ทางบอร์ดบริหารหรือใครก็แล้วแต่นั้นก็ต้องมีความคาดหวังอยู่แล้วนะครับว่าคุณนั้นจะสามารถต่อสัญญานักเตะได้ มันเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่คุณต้องทำและจะมาบอกว่านะครับบอร์ดบริหารชุดเก่าโยนขี้นะครับให้กับบอร์ดบริหารชุดนี้ก็คือปล่อยให้เหลือสัญญา 1 ปี ก็อย่างที่ผมวนกลับไปเหมือนเดิมแหละครับว่ามันเป็นข้ออ้างไม่ได้นะสำหรับการทำงานนะครับเพราะว่าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยคือไม่ต้องใหญ่หรอกบริษัทไหนก็แล้วแต่นะครับเมื่อจ้างคุณมาเพื่อภารกิจตรงนี้ คุณก็ต้องทำให้ได้โอเคแหละมันเป็นงานยากผมเข้าใจนะครับแต่จะมาอ้างว่าเฮ้ยมันเป็นงานยากจะไปต่อว่าทีมงานได้ยังไงนะครับอันนี้ผมว่านะครับเป็นจุดที่ผมไม่เข้าใจเลยว่าอ้าวแล้วจะจ้างมาทำไมนะครับเดี๋ยวผมพูดไปว่าก็จ้างมาเพื่อสิ่งนี้นะครับมันเป็นข้ออ้างไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับอีกทั้งจนถึงปัจจุบันนี้นะครับลิเวอร์พูลนั้นก็ยังไม่ได้ยื่นสัญญาให้กับตัวนักเตะทั้ง 3 คนเลยนะครับก็คือรออะไรกันอยู่ มันควรจะยื่นสัญญาได้แล้วนะครับเพราะหากนับตามวันเวลาแล้วก็นะครับเหลืออีกเพียงแค่นะครับ3เดือนครึ่งเท่านั้นก่อนจะถึงเดือนมกราซึ่งในตอนนั้นนักเตะสามารถเซ็นฟรีไปที่ไหนก็ได้นะครับและผมก็บอกก่อนว่านะครับผมนั้นไม่ได้คาดหวังนะถึงขนาดที่ว่าลิเวอร์พูลนั้นจะต่อสัญญาได้ครบ3คนเลยเพราะผมก็มองในโลกความเป็นจริงด้วยว่าโอเคนักเตะนั้นก็คงอยากหาความท้าทายใหม่แต่อย่างน้อยๆลิเวอร์พูลนั้นต้องต่อสัญญาได้1คนหรือ2คนโดยผมคาดหวังว่าประมาณ2คนเนี่ยกำลังดีนะครับเพราะว่าฟานไดเนี่ยจริงๆก็บอกอยู่แล้วว่าเขานั้นเนี่ยพร้อมจะอยู่ต่อลิเวอร์พูลจะอยู่ก็ได้จะไปก็ได้อยู่ที่ลิเวอร์พูลนั้นจะยื่นสัญญามาให้กับเขาก็ยื่นสัญญาไปที่ฟานไดส่วนเทรนต์อาร์โนนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเด็กลูกหม้อของทีมจริงๆมันควรจะรั้งไว้นะด้วยค่าเหนื่อยนะครับที่หลายคนจะมองว่าปัจจุบันนี้ค่าเหนื่อยของเทรนต์มันสูงนะ180,000แล้วถ้า up ใหม่ครั้งต่อไปเนี่ยถ้าเป็น 250,000ประมาณนั้นนะครับมันจะสูงเกินไปหรือเปล่าแต่เราก็ต้องเข้าใจในตัวนักเตะด้วยเทรนต์นั้นกำลังอายุประมาณ26ปีใช่ไหมเท่ากับว่าถ้าเขาเซ็น4ปีหรือ5ปีข้างหน้าแทบจะเป็นสัญญานะครับช่วงท้ายๆของเขาแล้วนะครับจะเซ็นให้กับลิเวอร์พูลมันก็ต้องมีความมั่นคงให้กับเขานะครับและการเป็นนักเตะลูกหม้อเนี่ยมันมีดีนะครับมากกว่าฟอร์มการเล่นโอเคแหละฟอร์มการเล่นของเทรนต์นั้นอาจจะดูแกว่งๆไปก็ตามทีนะครับแต่อย่าลืมว่าเขาเป็นลูกหม้อของทีมเขาเป็นแรงบันดาลใจนะครับให้กับเด็กนะครับก็คือเด็กในสโมสรนั้นอยากจะขึ้นมาเหมือนเทรนต์อาร์โนการที่ทีมทีมหนึ่งนั้นมีไอคอนของตัวเองเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากๆเลยนะแต่เมื่อคุณสร้างเข้ามาได้แล้วก็ควรจะเก็บเขาไว้นะครับส่วนเรื่องประเด็นของโมซาล่านั้นอันนี้เนี่ยก็แล้วแต่โมซาล่าเลยนะครับคืออย่างน้อยๆนะครับการที่ลิเวอร์พูลนั้นเลือกที่จะไม่ขายในปีนี้และปล่อยฟรีไปผมก็เห็นด้วยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าโมซาล่านั้นเขาคือแกนกลางของทีมคือสตาร์ของทีมนะครับอย่างน้อยๆเขามีประโยชน์ให้กับทีมมากมายนะครับส่วนเรื่องจะต่อสัญญาได้หรือไม่ได้นั้นเราก็ต้องเคารพนะครับในตัวของซาร่านะครับเพราะตอนนี้ก็คือตำนานของทีมไปแล้วนะครับไอเนี่ยผมเข้าใจได้แต่อย่างน้อยๆคุณก็ต้องยื่นสัญญาให้กับเขาก่อนไม่ใช่แบบว่านะครับคุณเลือกก็ตัดสินใจที่จะไม่ยื่นสัญญาให้กับเขาเหมือนกรณีก่อนหน้านี้นะครับอย่างฟีมิโน่เนี่ยจริงๆฟีมิโน่นั้นเนี่ยไม่ได้อยากจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลนะฟีมิโน่นั้นอยากจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อนะครับอยู่ในฐานะตัวสำรองก็ได้เขานั้นรับได้แต่ลิเวอร์พูลนั้นเลือกที่จะไม่ต่อสัญญาในตัวของเขาเราก็เลยต้องเสียฟีมิโน่ไปเมื่อปีที่แล้วซึ่งในตอนนี้นะครับก็ต้องดูสถานการณ์แหละครับว่าจะเป็นยังไงเรื่องการต่อสัญญาของลิเวอร์พูลนะครับแต่อย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่านะครับผมก็หวังว่าเดือนนี้2เดือนนี้นะครับลิเวอร์พูลนั้นจะต่อสัญญานักเตะนะครับส่วนประเด็นที่ว่าโทษทีมงานชุดนี้ไม่ได้เพราะว่าเขาเพิ่งมาทำงานเหมือนงานเผือกร้อนเนี่ยงานชุดเก่านั้นทิ้งนะครับงานไว้ให้นะครับกับทีมงานชุดนี้ซึ่งผมก็อยากจะพูดซ้ำอีกครั้งแหละครับว่านะครับมันจะพูดแบบนั้นไม่ได้นะครับก็คือจ้างมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะไม่ว่างานจะยากหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับด้วยเงินที่จ้างด้วยผลคาดหวังละกันนะครับสำหรับลิเวอร์พูลที่ต้องได้มามันต้องทำให้ได้หากทำไม่ได้ก็อยู่ที่ประเมินกันแล้วนะครับแต่จะมาพูดว่าห้ามโทษทีมงานชุดนี้เลยหากเกิดการล้มเหลวนะครับเรื่องการต่อสัญญาเนี่ยอันนี้นะครับผมว่ามันเป็นการ protect นะครับตัวทีมงานเกินไปเพราะพูดในแง่หลักความเป็นจริงแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทไหนอะไรก็แล้วแต่ ถ้าทำงานไม่สำเร็จก็คือไม่สำเร็จก็ต้องถูกประเมินนะครับผ่านไม่ผ่านว่ากันอีกทีนะครับแต่จะมาบอกว่าไม่ผิดเลยไม่ได้ยังไงนะครับทีมงานนั้นก็ถือว่าผิดนะครับสำหรับประเด็นนี้นะครับแต่ก็โอเคแหละยังเหลือเวลาอีก 3-4 เดือนนะครับที่ก่อนจะถึงเดือนมกรานะครับในท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องไปรอดูว่าทีมงานจะทำยังไงได้บ้างแต่ถ้าพูดถึงด้วยสถานการณ์ในตอนนี้มันก็เป็นอะไรที่มันช้าเกินไปนะครับมันควรจะต่อสัญญาอย่างน้อยๆยื่นไปก่อนนะครับนักเตะโอเคไม่โอเคยังไงก็เดี๋ยวมาปรับปรุงมาพูดคุยกันอีกทีแต่นี่เมื่อไม่เกิดการยื่นปั๊บมันก็ยากนะครับที่ทีมงานนั้นนะครับจะสามารถต่อสัญญาในตัวนักเตะได้และยิ่งตอนนี้ไม่ซื้อนักเตะอีกมันไม่จะสามารถนะครับไปได้ไกลกว่านี้หรือเปล่านะครับหรือจะเป็นการถอยหลังลงคลองนะครับและทุกคนที่เห็นกันบ้างครับเกี่ยวกับการต่อสัญญานักเตะของลิเวอร์พูลในตอนนี้ว่ายังไงก็แล้วแต่จะต่อใครได้บ้างนะครับหรือนะครับจะเสียใครบ้างลองคอมเมนต์มานะครับและคิดว่าทีมงานเนี่ยทำถูกทำผิดยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยนะไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับผม 100% นะครับคอมเมนต์แตกต่างกันมาได้เลยนะครับก็เป็นการพูดคุยกันนั่นแหละว่าเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับเรื่องการต่อสัญญานักเตะและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ